ไม่มีเธอ ก็เพิ่งจะรู้จริงๆว่าขาดเธอแล้วเป็นไง ฟ้าสวยๆลมเย็นๆก็เหงาปางตายแล้วค่ำๆฉันจะทนได้ไหม ก็เพิ่งจะรู้จริงๆว่าขาดเธอไป ไม่ได้ ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไง ฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆ เข้าใจบ้างไหม Na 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 na
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันที่เรียกได้ว่าอ่ะรับช่วงต่อกันมาจากเสาร์อาทิตย์ อืดๆหนืดๆกันอยู่เลยแล้วค่ะมาถึงแล้วก็เจอข้อความของคุณผู้ฟังอขอเพลงนางสาวไทยของซีซั่นห้าอ่า นั่นแปลว่านัยยะของคุณผู้ฟังคือ ติดลมกับการเชียร์ คุณแอนเมื่อวาน ถูกไหมพี่กวาง
ใช่ครับ
เมื่อวานนะคะตั้งแต่เช้านะคะ เป็นวันที่จริง ๆ แล้วในวันอาทิตย์หลายคนจะเลือกที่จะ
นอนยาว
ตื่นสายกันนะคะ แต่เป็นว่าเมื่อวานนี้เราพร้อมใจคนไทยพร้อมเพรียงค่ะ
ครับ
แน่นอนเพราะว่าเรามีจุดร่วมเดียวกันคือ ส่งใจไปเชียร์ให้คุณ แอนโทเนีย
ใช่ครับ
ได้มีโอกาสคว้ามง
อือฮึ
หรือจริง ๆ แล้วเอาจริง ๆ นะ ขึ้นไปเดินเฉิดฉายอยู่บนนั้น และติดให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้
ใช่ ใช่ครับ
เราก็โอเคแล้วนะคะ แล้วเมื่อวานผลก็ ค้านสายตาคนไทยในระดับหนึ่ง
ใช่ ๆ
ในระดับหนึ่งใช้คำว่าในระดับหนึ่งเลยทีเดียวถูกไหม
ใช่ครับ
เราใช้คำว่าค้านสายตาคนไทยในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าถ้าในแง่ของ เอสิ่งที่ได้รับกลับมา ก็ถือว่าในช่วงหลายปีมานี้
อืม
ก็ทำให้เราก็มีกำลังใจที่จะชมชื่นชมกันต่อ และเป็นกำลังใจที่จะส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดของเราต่อไปนะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าผ่านไปสามสิบกว่าปีปะ ใช่ไหมสามสิบกว่าปี
อืม หลังจากพี่ปุ๋ยใช่ไหมอืม
หลังจากพี่ปุ๋ยเนี่ยนี่คือใกล้ที่สุด
ใช่
ถูกไหมคะนี่คือใกล้ที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
เพราะเธอได้รองอันดับหนึ่งนะคะก็เรียกได้ว่า
รองอันดับหนึ่งคนแรกของเรา
เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจแหละ สวยครบตอบคำถามดี
อืม ดีไปหมดเลย
สวยครบตอบคำถามดี จังหวะทุกอย่างดีชุดชดครับพอดีสำหรับพวกเราแต่อาจจะยังไม่พอดีสำหรับกรรมการแล้วกัน
ดีหมด ใช่ครับๆ
เพราะบางทีมันก็นะ
ใช่
บางทีสำหรับเราเราโอเคแล้วนะอืมนะคะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าก็มีอะไรให้คนไทยได้ในความชื่นใจ ก็ก็มีขัดใจอ่ะ
อืมใช่ครับ
มาได้ขนาดเนี้ยชื่นใจนะแต่ถามว่าขัดใจไหมบอกเลยว่ามาก
ถูกต้อง ถูกต้อง ขัดใจ
บอกเลยว่ามากบอกเลยว่าแบบมากนะคะแต่นั่นแหละก็ดีกว่าไกลได้เท่านี้ก็เอาอย่างดีอะ
อย่างยิ่ง อืม
ถ้าถ้าเตี้ยกว่านี้นี่มีเคืองนะ
อืม
ถ้าเตี้ยกว่านี้มีเคืองเลยนะถ้าอันดับเตี้ยกว่านี้นี่
อือฮึ
เคืองกันเลยทีเดียวนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ค่ะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสี่นาทีกับโลกอีกใบนะคะคนแพ้ที่ไม่มีน้ำตาพี่เบิร์ดธงชัยเจ้าของคอนเสิร์ตที่จัดสามวันติดแล้วและยังไม่จบด้วยนะคะต่ออาทิตย์หน้าอีกนะสามวันของพี่เบิร์ดกับแขกรับเชิญที่ เปลี่ยนไปสามคนมีทั้งคุณนัทมีเรียมีทั้งพี่ชามาทั้งพี่ติ๊
พี่เป๊ก อืม
ไม่อันนั้นอันนั้นคือยืนพื้นเราไม่นับเราไม่นับเราอันนั้นยืนพื้นเนี่ยเราไม่นับแต่หมายถึงว่าเขามีความพิเศษที่รอบละคนเนี่ยมีความสับเปลี่ยนกันเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าคุณไปดูหลายรอบในสิ่งหนึ่งที่ได้คือแขกรับเชิญกับพี่เบิร์ดที่เหมือนกันทุกวันทุกครั้งเนี่ยมีอยู่แล้ว
อันนั้นหลักอยู่แล้วอืมอันนั้นหลักอยู่แล้ว ครับ
แต่แขกรับเชิญที่ผลัดเปลี่ยนจะมีให้คุณได้ตื่นเต้นและลุ้นกันในทุกๆวันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็เหลืออีกสองรอบใครที่จะไปดูก็ขอให้คุณมีความสุขกับวันนั้นก็แล้วกันนะคะแล้วต่อกันที่เห็นฉันไหมนะคะ บี ไฟว์ แล้วก็จำลองนะคะมาที่จิบก่อนได้ไหมและปิดท้ายที่เพิ่งจะรู้นะคะในช่วงเวลาของวันจันทร์ที่อากาศเย็นมาจริงเขาไม่ได้มาเล่นเขามาจริงเพียงแต่ พรุ่งนี้เขาก็เริ่มกลับแล้วค่ะ
E F M Shock News.
รุ่นใหญ่มีหนาว เหตุเพราะเปิดแอร์เย็นเกินไป
E F M Shock News.